แต่งตัวเป็น
แต่งตัวเป็นนักเรียน
ตีมกันไหมอ่ะ
ตีมนักเรียน
กี่บาทกี่บาทกี่บาทนะ หนูก็เป็นนักเรียนนะ แต่ว่าเดี๋ยวมีผ้ากันเปื้อนด้วยแม่3 ขวบเก้า มันขาดอ่ะ มันมีแค่900อ่ะไงดีอ่ะ
แน็กก็เอา400ไง
ความคิดที่ดี นี่
ไม่เอา
นี่นี่นี่ เมื่อกี้เอาใช่ไหมเดี๋ยวเอามาก่อนเอามาก่อนเดี๋ยวทำให้ดู เมื่อกี้บอกว่ามันขาด100ใช่ไหมมันขาดอีก900เฮ้ยมันขาดอีก800เองนะทีเนี้ย พอแล้ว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 
แล้ว
นะ มาอย่างไรอ่ะ
แบ่งคนละครึ่งนะ
แบ่งคนละครึ่งอย่างนี้ใช่ไหมอย่างนี้อย่างนี้
เรา
ได้ตั้งหลายใบแปลกๆคนละครึ่ง ได้ตั้งหลายใบ
อยู่แล้วน่ะ
ได้หลายใบเยอะกำไรจะ
แกจะมาแบ่งกันอย่างเท่าเทียม
นี่
2
เอาดิ
3 4 5 6 7 8 9 10ให้หมดเลย อยู่ตรงนี้10พี่เหลือตรง20 3 4
กำไรอะลูก
เอาแค่5ใบ เราได้ตั้ง10ใบ
ข้อยุติธรรม
เสียสละ
ไปคือแบงค์ลอยนะลูก
ผู้ชาย
เรียนสอนแบบ แน่แน่แน่รูดอีก
ใครยอมไม่นะ จะมีใครยอมไหมนะ
มันจำขั้นตอนไปก่อน
มีใครยอมไหมนะ
บัวแต่ที่เป็นหนึ่งวิ เป็นเมียหนึ่งวิ
เดี๋ยว
วาสนาได้แค่เดียวเนาะ
หนูได้เงิน
เอา
ไม่พี่ไผ่พี่แน็กบอกว่าเอาเงินสดไปแล้วโอนเข้าบัญชี
พอดีว่าเราไม่สะดวกรับเงินสดค่ะ
แจกไป เถียงกันมาแบ่งแบ่งได้แต่ไม่ต้องเถียงกัน
พี่เขาบอกให้มาแล้วไม่เอางั้นเอาคืนมา
หนึ่งใครบ้างไม่รู้
เงินอะ
กำลังจะหล่อเลยแม่งเลย
แหม หยดยาวด้วยนะ
พี่หยดพี่หยด
อันนี้ไม่ทีหยด
เลยนะใครใหญ่กว่า
วาสนาผู้ใดเนาะ
จับมือสาว
ไปกันเป็นแถวอ่ะ